การมีส้วมใช้ อย่างถูกสุขลักษณะคือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่ช่วยให้มีสุขอนามัยและสุขภาพที่ดี ทุกประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ องค์การสหประชาชาติ จึงได้กำหนดให้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันส้วมโลก แม้ประเทศไทยจะพัฒนาส้วมสาธารณะไปอย่างก้าวหน้ามากแล้ว แต่ยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการพัฒนาส้วมสาธารณะทุกแห่งให้ได้มาตรฐานสะอาดเพียงพอและปลอดภัย ให้ครอบคลุมทุกมิติ รวมถึงให้มีการจัดการสิ่งปฏิกูลจากส้วมอย่างถูกต้องต่อไป
ปัจจุบันโลกของเรายังคงเผชิญปัญหาด้านสุขอนามัยที่รุนแรง ประชากรกว่า สามจุดห้า พันล้านคนยังขาดแคลนส้วมที่ปลอดภัย อันเป็นปัจจัยพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดี ซึ่งผู้คนจำนวนมากต้องขับถ่ายกลางแจ้ง นำไปสู่การแพร่กระจายของเชื้อโรคและโรคต่างๆ การไม่มีส้วมและสุขอนามัยที่ไม่ดี ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แต่ยังฆ่าชีวิตเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีถึงวันละ หนึ่งพัน คน ซึ่งเกิดจากโรคท้องร่วง อันมีสาเหตุจากการขับถ่ายในพื้นที่โล่งแจ้ง ไม่ถูกสุขลักษณะ พวกเขาเหล่านี้ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยและความทุกข์ยากจากการไม่มีส้วมที่ปลอดภัย เมื่อเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือภัยแล้ง สาธารณูปโภคด้านสุขอนามัยเป็นสิ่งแรกที่ถูกทำลาย ผู้คนในพื้นที่ประสบภัยไม่มีส้วมที่ปลอดภัย ต้องขับถ่ายกลางแจ้งในพื้นที่ที่ขาดแคลน จนเสี่ยงต่อการติดเชื้อและโรคร้าย เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ในเป้าหมายที่ หก มุ่งให้ประชาชนทั่วโลกเข้าถึงห้องน้ำสะอาดและสุขอนามัยที่ดี ลดการขับถ่ายในที่โล่ง และส่งเสริมการใช้ส้วมที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะภายในปี สองพันสามสิบ เป้าหมายนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดโรคและพัฒนาสุขภาพของประชาชน แต่ยังมีส่วนสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและปลอดภัย
ค่ะแน่นอนค่ะว่าเราก็เห็นด้วยอย่างยิ่งกับนโยบายกับทิศทางที่องค์การสหประชาชาติได้วางเอาไว้นะคะในเรื่องของ เอส ดี จี หรือว่า Sustainable Development Goal ซึ่งเป็นการ จัดวางแผนพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับทุกๆชีวิตนะคะและเรื่องนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลไทยทั้งกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็เดินหน้าเต็มที่ค่ะในปีนี้นะคะและทุกปีเนี่ยจะมีการกำหนดว่าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนจะเป็นวันส้วมโลก กรมอนามัยรับเอาแนวทางตรงนี้มาแล้วก็ต่อยอดให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยค่ะ ในจุดต่างๆ สิบสอง ประเภทนะคะ อย่างเช่นปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารนะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เป็นจุดที่กรมอนามัยจะเดินหน้าในการพัฒนาเรื่องของสุขาภิบาลห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยให้ดี เช่นนี้ แล้วก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันให้เร็วที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำกันได้ ซึ่งตรงนี้ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆท่าน ทั้งประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนในการช่วยกันสื่อสารประเด็นเหล่านี้ แล้วก็นำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยได้ขับเคลื่อนการพัฒนาส้วมสาธารณะและสุขอนามัยครัวเรือนทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่องด้วยมาตรฐาน แฮส Health Accessibility Safety ที่เน้นความสะอาดความพอเพียงและความปลอดภัย ปัจจุบัน เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนไทยมีส้วมใช้ กรมอนามัยยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและส่งเสริมให้ทุกพื้นที่เข้าถึงส้วมที่สะอาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปี สหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันส้วมโลก เพื่อสร้างความตระหนักถึงปัญหาสุขอนามัยทั่วโลก ภายใต้หลักการ สาม พี คือ Peace ส้วมที่ปลอดภัยและเป็นส่วนตัว Protection ป้องกันเชื้อโรคไม่ให้แพร่สู่สิ่งแวดล้อม และ Progress การพัฒนาส้วมเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสุขอนามัยอย่างเท่าเทียม เราเชื่อว่าส้วมที่ปลอดภัยคือพื้นฐานสำคัญในการสร้างสังคมที่แข็งแรง วันส้วมโลกปีนี้เราจึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้หัวข้อ Toilets a Place for Peace ส้วมไทยสะอาดปลอดภัยครอบคลุมทุกกลุ่มวัยสู่เป้าหมาย เอส ดี จี ส่งเสริมให้ส้วมเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและเสริมสร้างความสงบสุขในทุกที่เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน